อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สัง
กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าอาจได้เคย ประมาทพลาดพลั้ง ในคุณพ่อคุณแม่ คุณน้าคุณอา คุณตาคุณยาย ด้วยกายก็ดี ด้วยใจก็ดี วาจาก็ดี ทั้งที่มีเจตนาก็ดี และไม่มีเจตนาก็ดี ทั้งที่ลับและที่แจ้ง ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ คุณน้าคุณอา คุณตาคุณยาย จงโปรดอโหสิกรรม นำออกเสียซึ่งโทษ อันนั้นให้แก่ตัวข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
สหังพันเต สุจิราปารินิพุตัมปิ ตังภะคะวันตังสรณังคัจฉามิ ธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะ ลัพเพยหังพันเต สุจิราปารินิพุตัมปิ ตังภะคะวันตังสรณังคัจฉามิ ธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะอิมานิกาสายานิวัฏฐานิภ หิตวาปปาเจทะมังพันเต
ธิคุณ ท่านผู้ดำรงพระคุณอยู่ในทั้งสามประการนี้คือพระปัญญาคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณ เรียกว่าพระพุทธเจ้า แปลว่าผู้รู้ดีรู้ชอบ เมื่อพระพุทธเจ้ารู้ดีรู้ชอบเช่นนี้ อาศัยความเอ็นดูกรุณาในหมู่สัตว์จึงได้ทรงแสดงธรรม ธรรมะคำสอนของพระองค์นั้นเรียกว่าปริยัติธรรม เพราะเป็นคุณที่ผู้ปฏิบัติจะต้องเล่าเรียนท่องบนจำทรงศึกษาให้รู้จักเข้าใจเนื้อความใจความในปริยัตินั้น ประกาศข้อปฏิบัติคือศีลสมาธิปัญญา ความรักษากายวาจาให้บริสุทธิ์คือไม่ประพฤติล่วงกิเลสอย่างหยาบที่จะพึงกระทำทางกายและวาจาที่ชื่อว่าศีล ความรักษาใจให้บริสุทธิ์คือเพ่งใจไว้ในอารมณ์เดียวไม่ให้ก่อเกี่ยวเครื่องเศร้าหมองด้วยนิวรณ์ทั้งห้าชื่อว่าสมาธิ ความทำทิฏฐิความเห็นให้ตรงตามความเป็นจริงคือไม่เห็นผิดวิปริตไปจากความจริงชื่อปัญญา ศีลสมาธิปัญญาทั้งสามประการนี้รวมเรียกว่าปฏิบัติธรรม สิ้นไปเองก็หายไม่ แต่ต้องอาศัยการตั้งใจประพฤติปฏิบัติขัดเกลากิเลสอย่างหยาบที่ล่วงกระทำทางกายและวาจาด้วยศีลแล้วหมั่นฝึกหัดปฏิบัติขัดเกลากิเลสอย่างกลาง คือนิวรณ์ห้าที่เกิดขึ้นกุ้มลมจิตทำจิตให้เกิดความเศร้าหมองด้วยสมาธิคือความเพ่งใจไว้ในอารมณ์เดียว แล้วมันฝึกหัดปฏิบัติขัดเกลากิเลสอย่างละเอียดสุขุม อันทำให้เกิดมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิดวิปริตไปจากความจริง ชื่อปัญญา ศีลสมาธิปัญญาทั้งสามประการนี้ ทำให้เรารู้ยิ่งเห็นจริง <coughs> ในหลักทางพระพุทธศาสนา ต่อไปนี้พึงตั้งใจเรียนพระกรรมฐานตามแบบโบราณอาจารย์แต่ปางก่อนที่ได้สอนกันสืบมาเป็นอุบายสำหรับทำสมาธิให้เกิดขึ้น เพื่อเป็นที่ตั้งของปัญญาต่อไป จงศึกษาตามไปโดยบทบาลีดังนี้ก่อน เกสา
สา
พูดดังๆ พูดดังๆ เกสา
เกสา
โลมา
โลมา
นาคา
นาคา
ดันตา
ดันตา
ตะโจ
ตะโจ
นี้เรียกว่าอนุโลมคือว่าไปตามลำดับแล้วว่าถอยกลับเข้ามาเป็นปฏิโลมว่าตะโจ
ตะโจ
ดันตา
ดันตา
นาคา
นาคา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
จงศึกษาให้รู้เนื้อความ เกสาคือสิ่งที่เป็นเส้นๆงอกขึ้นบนศีรษะเบื้องหน้าเพียงหน้าผากเบื้องท้ายเพียงปลายคอต่อเบื้องขวางมีหมวกหูทั้งสองข้างเป็นที่สุดได้แก่ผม โลมาคือสิ่งที่เป็นเส้นๆยกเกศาเสียงอกขึ้นทั่วสรรพางกายเว้นฝ่ามือฝ่าเท้าได้แก่ขนหน้าขาคือสิ่งที่เป็นเกล็ดๆงอกขึ้นตามปลายมือปลายเท้าครบทุกแห่งได้แก่เล็บดันตาคือกระดูกที่เป็นซี่ๆงอกขึ้นที่กระดูกคางเบื้องล่างเบื้องบนสำหรับบดเคี้ยวอาหารได้แก่ฟันตะโจคือสิ่งที่ห่อหุ้มปกคลุมอยู่ทั่วร่างกายได้แก่หนังผมขนเล็บฟันหนังทั้ง5อย่างนี้รวมเรียกว่าตจะปัญจกกรรมฐาน เมื่อจิตไม่มีอุปทานความยึดมั่นถือมั่นเสียแล้วจิตก็จะพ้นจากอาสวะกิเลสเป็นอันได้ว่าได้บรรลุถึงธรรมวิเศษซึ่งเป็นธรรมชาติดับเพลิงกิเลสและกองทุกข์อันเป็นผลที่สุดแห่งพระธรรมวินัยในพระพุทธศาสนานี้เพราะฉะนั้นตัวเธอทั้งสองจงตั้งใจให้แน่วแน่มุ่งต่อพระนิพพานดังเช่นว่ามาแล้วนั้นและขอบรรพชาอุปสมบทต่อไป บัดนี้จะมอบผ้ากาสายะให้เพื่อนำไปครองให้สำเร็จจิตส่วนเบื้องต้นบรรพชาจงถือเอาผ้ากาสายะเหล่านี้ออกไปเอาสบงคลี่อ้อมตัวพับซ้ายเข้ามาข้างบนนุ่งเหน็บเป็นสะดือข้างล่างปกหัวเขาลงไปเพียงครึ่งแข้งเอาประคตเอวคาดแล้วเอาจีวรคลี่อ้อมตัวจับชายทั้งสองข้างให้เสมอกันม้วนซ้ายเข้ามาดุจเดียวกันข้างบนห่มปิดบ่าซ้ายเปิดบ่าขวาเอาผ้าสังฆาฏิพาดแล้วเข้ามาไหว้ภิกษุทั้งหลายเพื่อขอสรณคมและศีลให้สำเร็จสามเณรบรรพชาตามพระพุทธานุญาตต่อไป
และศีลเพื่อบรรพชาเป็นสามเณรในเบื้องต้นพึงเปล่งวาจาแสดงความนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สีลังยาจามิตาติยัมปิอาหังพันเตสรณะสีลังยาจามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ สมาธิยามิ
ขอนิสัยทีละคน เอาทีละคน
อหังพันเต นิสยังยาจามิ ทุติยัมปิอหังพันเต นิสยังยาจามิอหัมปิเทระสะภาโร
ครับ ครับ
อุปัชฌาโย เม ภันเตโหหิ
โอกายิกัง
สาธุภันเต
ปฏิรูปัง
สาธุภันเต
ปาสาธิเกนะสัมปาเดหิ
สาธุภันเต
อายันเตปะโต
อามะพันเต
อายังสังฆาติ
อามะพันเต
อายังอุตตรสังโฆ
อามะพันเต
โอกาเสติภาหิ วิลาโส
นัตถิพันเต
โสโส
นัตถิพันเต
อาปมาโร
นัตถิพันเต
มนุสโสสิ
อามะพันเต
ปุริโสสิ
อามะพันเต
อานันโนสิ
อามะภันเต
นาสิราชปโต
อามะภันเต
อนุวาโตสิมาตาปิโตหิ
อามะภันเต สังฆังพันเต อุปสัมปดังยาจามะอุลลุงปตุโนพันเต สังโฆ อนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิพันเต สังฆังอุปสัมปดังยาจามะ
อิดานิโคพันเตอายัญจะกิติปัญโยนามาสามเนโรอายัญจะวรญาโนนามาสามเนโรมะมะปสัมปดาเปฆาปสัมปดังอากังขมานาสังฆังยาจันติอหังสัพพมิมังสังฆังอเชสามิสาธุพันเตสโบยังสังโฆเอมันจะกิติปัญญังนามาสามเนรัง
อุปสัมปทาเนคา ปริสุทธา อันต รายิเกหิธัมเมหิ
3อยู่โคนไม้ 4ฉันยาดองด้วยน้ำมูตรเน่า 4ประการนี้บรรพชิตพึงทำและสิ่งที่บรรพชิตทำไม่ได้มีอยู่4ประการ เรียกว่ากรณียกิจ นนยอสิโกภควาวสัมปาเรตวาจตารโรนิสเยจตาริจะอกรณียานิอคิกิตุงปินยาโลปโภชนังนิสายปปจาตถาโวยาวจีวังวสาหุกรณโยติละกะภลาโภสังฆังพัตตังอุเดสปตังนิมันตนังตลากปตังปกิกังอุโปสติกังปาติปะมิกัง ปังสุกุลจีวรังนิสายปปจาตถาโวยาวจีวันอุสาหุกรณโยติละกะลาโภโกมังกปาสิกังโกสยังกบลังสานังพังกังรุกขโมลเสนาสนังนิสายปปจาตถาโวยาวจีตถาโวยาวจีวังอุสาหุกรณโยติละกะเลอติเลกะลาโภ เตรียมเครื่องไตรธรรมถวายอุปัชฌาย์อาจารย์นะ โยมพ่อโยมแม่ เราพระรับประเคนไปด้วยเราเป็นพระแล้วท่านไปที่วัด อาภุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุตเบปุเรนตุสังกัปปาจันโดปนรโสยถามณิโชติระโสยถา วิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสตุ มหาเตภวัตวันตารายโยสุขีทิพายโกภวะ วาดนาเสเลสาเนจังบุทธาปจายโน ตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง ก็เอากลับ เครื่องสักการะนี่ก็เอากลับนะของเรา เครื่องสักการะเอาไปบูชาพระที่วัดเรา